อาการโอ้ย
ดีค่ะ วิชาการค่ะ
ขอเข้ามาถ่ายรูปไปถ่ายรูปมา
มานั่งทางนี้มานั่ง
มีสมเด็จพระใช่แล้ว ใช่
ในนามของฝ่ายบริหารงานวิชาการก็
เอออ่ะ จ้าจ้า
มีกระเช้ามา แสดงความ <laughs> เคารพแล้วก็สวัสดีปีใหม่ท่านผอ.ก็ขอให้ท่านผอ.มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแล้วก็เป็นผู้บริหารที่ เป็น ผู้บริหารที่เก่งแล้วก็ มอบความสุขต่างๆให้กับครูแล้วก็นักเรียนแล้วก็ฝ่ายบริหารค่ะ
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่าขอบคุณมากอ้าว ก็ ถือโอกาส ชื่นชมพวกเรานะวิชาการนี่แหละทีมงานวิชาการทั้งหมดเลย แม้จะอยู่ใน มิติหนึ่งคือกลุ่มสาระแต่เรามาทำงานวิชาการก็ ขอชื่นชม ได้ได้อย่างใจได้อย่างใจ โนนสูงศรีธานีนี้เด็กเยอะสามพันกว่า มันไม่เหมือนโรงเรียนเล็กๆแต่พวกเราก็สามารถที่จะทำงานได้ ถือว่ามีประสิทธิภาพ ก็ขอขอบคุณแทนลูกศิษย์กันแล้วกันนะขอบคุณแทนผู้ปกครองขอบคุณแทนชุมชน รอง วิไลพร ซึ่งมาใหม่นะถึงปียัง
เกือบแล้ว
เกือบแล้วยังไม่ถึงปี แต่พวกเราจะเห็นว่าเป็นคนที่
ก็เข้าสิบเดือน
เร็วนะเร็วคิดอะไรปุ๊บเร็ว ทีมงานก็ได้ดังใจ แถมยัง คุยกับ โอ้ว่าขับรถเก่งนะขับรถเก่งด้วยนะโอ้ครับ อ่า คือคือพึ่งตนเองได้นะพึ่งตนเองได้ แล้วก็ทำงานเร็ว แล้วก็ถือว่าขอบคุณ ช่วงที่ประเมินสมศ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่งานวิชาการนั้นเป็น งานที่ หนักมากนะหนักมากซึ่งพวกเราทุกคนก็ ช่วยกันอย่างดี ก็ไปติดขัดตรงไง มาตรฐานที่ห้า มาตรฐานที่ห้านี้เราไปเท่ากับบุญพัฒนา สิบเอ็ดจุดสอง เหมือนกันนะ บุญพัฒนาก็ สิบเอ็ดจุดสอง เออ ไปเท่ากันมันก็เกือบที่จะได้ได้ดีแต่เราก็ทำ ดีที่สุดแล้วจากพวกเราในมิติของเป็นครูผู้สอน นะในเรื่องของวิชาการ ก็ต้องขอขอบคุณ ที่นำพาแล้วก็พอมองแล้วว่าทีมงานวิชาการนี้จะทำอะไรที่มันจะ ก้าวหน้า ซึ่งจะเป็นมาตรฐานไปเรื่อยๆมาตรฐานไปเรื่อยๆแนวโน้มนะรวมด้วยนะรวมด้วยนะ รวมด้วยนะรวมด้วย มีแนวโน้มว่าจะเป็นมาตรฐานไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้
ให้น้าถ่ายให้สิเจ้าของจะได้เข้ากล้อง
รักษามาตรฐานตรงนี้เอาไว้ก็ขอบคุณแทนลูกศิษย์ผู้ปกครองและชุมชนด้วยเรื่องในวาระดิถีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่วิญญาณของท่านท้าวสุรนบุราบุรพคณาจารย์ที่ไปสู่ภพภูมิ จงดลบันดาลให้ รองวลัยพรปานเพชรแล้วก็คณะทีมงานของ วิชาการทุกคนตลอดทั้งครอบครัวจงมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ครอบครัวมั่นคง มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นรองอย่างที่ผอ.เขตว่าถึงเวลากำหนดสอบผอ.ก็ขอให้สอบได้ นะพวกเราที่อยู่ตรงนี้ผมไม่คิดที่จะไปเป็นผู้ฝ่ายบริหารก็ขอให้ได้ใครที่ได้คศหนึ่งแล้วก็ขอให้ได้คศสอง โดยเร็วง่ายได้ใครได้คศสองแล้วที่ยังไม่ได้คศสามก็ขอให้ได้ โดยเร็วแล้วก็ง่ายใครที่ได้คศสามแล้วที่มีศักยภาพพอที่จะทำคศสี่ได้ ก็ขอให้ทำแล้วก็ขอให้ได้ อย่างง่ายดาย เงินทองไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินจะได้ขาดมือใครมีธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้ ธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็ตลอดไปเถิด อ้าวขอบคุณเลยขอบคุณมากมาโอ้อันนี้ไปกลุ่มสาระเนาะ
ค่ะไปกลุ่มสาระ
ครับไปกลุ่ม
สาระ
แล้วค่ะ
สาระ
เดี๋ยวลองไว้เดี๋ยวพอจะ ไป ลองเดี๋ยวจะมอบทีหลังเนาะ